บทที่ 107 โพธิสัตว์ 1250 ดูก่อนภิกษุ ภิกษุณี และท่านผู้เจริญทั้งหลาย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครั้งนี้มิได้เป็นเรื่องปกติวิสัย มันคือช่วงเวลาที่น่ายินดีที่สุดสำหรับมวลมนุษย์ มันคือช่วงเวลาที่โลกธาตุนี้จะมีวิญญาณใหม่ เหตุเพราะจะปรากฏท้องฟ้าสีใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และสิ่งนี้จะส่งผลไปยังสรรพชีวิตที่ดำรงอยู่ให้มีความเจริญในธรรม ให้โลกกลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ราวกับแดนสุขาวดี มนุษย์จะไม่ต้องเผชิญกับความกลัวและความไม่รู้อีกต่อไป ทุกผู้ทุกนามจะรู้ว่าตนเองเป็นใครมาจากไหน มาทำหน้าที่อะไร และจะไปที่ไหน โลกจะไร้ความแบ่งแยก และปราศจากความขัดแย้ง เพราะเหตุทุกคนจะรู้ว่าตนเองมาจากที่เดียวกัน และเป็นสิ่งเดียวกัน แต่กว่าที่ผลลัพธ์นั้นจะปรากฏได้ มนุษย์โลกจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ประดุจแท่งเหล็กที่ถูกเผาจนแดงฉาน ถูกตีด้วยค้อนบนทั่งอย่างหนัก และถูกฝนกับแท่นหินนับหมื่นนับแสนครั้ง ก่อนที่จะกลายเป็นดาบที่สวยงามและคมกริบ ซึ่งเวลานั้นหากจะให้มนุษย์ทั้งโลกเข้าสู่สภาวะอัศจรรย์ธรรมในเวลาอันสั้น โพธิสัตว์เพียงคนเดียวไม่อาจจะทำการนี้ได้สำเร็จ โลกต้องการโพธิสัตว์มากกว่าหนึ่ง เพื่อที่จะไปช่วยกันก่อกำเนิดวิญญาณของโลกและมนุษย์ให้ถึงพร้อมสำหรับท้องฟ้าสีใหม่ ดูก่อนภิกษุภิกษุณี และท่านผู้เจริญทั้งหลาย ฉันรู้ดีว่ากว่าที่เธอจะมาถึงวันนี้ กว่าที่เธอจะเป็นอิสระจากเครื่องรัดรึงทั้งปวง เธอต้องผ่านภพชาติมาแล้วมากมาย จนนับไม่ถ้วน ฉันรู้ดีว่าเวลานี้จิตวิญญาณของเธอทุกดวง ปรารถนาที่จะกลับสู่มาตุภูมิ ปรารถนาที่จะกลับสู่อ้อมกอดของบุพการีทางจิตวิญญาณ ที่เขาตั้งตารอคอยให้เธอกลับไป เป็นเนื้อเดียวกับเขา ฉันรู้ดีว่าไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ด้วยความเมตตาที่เป็นเนื้อแท้ของพวกเธอ ซึ่งรู้อยู่แก่ใจว่า มนุษย์โลกอีกมากมายยังถูกกักขัง อยู่ในกรงอย่างสิ้นหวัง มีเพียงพวกเธอเท่านั้นที่เป็นอิสระ และรู้วิธีการหลุดพ้นจากมันได้ เธอจะเลือกเดินจากไป หรือจะเลือกไปบอกวิธีการหลุดพ้นให้กับพวกเขา ซึ่งถ้าเธอสามารถบอกเรื่องนี้ให้กับคนทั่วทั้งโลก และสามารถทำให้เขาเข้าใจได้พร้อมๆกัน ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ เธอก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปในอนาคต แต่มันยังเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะทำได้ ต้องอาศัยเครื่องมือสื่อสารที่ทรงประสิทธิภาพอย่างมาก โดยเครื่องมือชิ้นนี้จะปรากฏขึ้น เฉพาะในยุคแห่งความเสื่อมสูงสุดที่จะมาถึงในอีก 2,500 ปีเท่านั้น ดังนั้นการระดมพลครั้งใหญ่จึงจะเกิดขึ้นณเวลานั้น เหล่าเทพเทวดาจากทั่วทั้งจักรวาลจะมารวมตัวกันเพื่อส่งเสริมให้การนี้สำเร็จ และที่สำคัญที่สุดจะมีเหล่าโพธิสัตว์ที่เคยผ่านประสบการณ์มาอย่างหนัก มีความเข้าใจสัจธรรมอย่างถ่องแท้ จะกลับมารวมตัวกัน เพื่อช่วยกันทำให้มนุษย์ทั้งหมดเจริญในธรรม จนโลกกลายเป็นแดนสุขาวดีในที่สุด และนี่คือวันที่พระแม่ธรณีได้ส่งคำร้องขอต่อพระโพธิสัตว์ทั้งหลายว่า อย่าทิ้งโลกนี้ไป โปรดมาช่วยกันพยุงโลกไม่ให้แตกสลาย มาช่วยมนุษย์ไม่ให้ตกลง สู่บึงไฟบรรลัยการใต้ผืนพิภพ มาช่วยกันสร้างสรรค์ความงดงามให้เกิดขึ้น เพราะการนี้จำเป็นต้องใช้มนุษย์ที่เป็นมหาโพธิสัตว์ มนุษย์ที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมาเป็นผู้ทำ ไม่อาจปล่อยให้คนที่ไม่รู้มาทำเรื่องนี้ด้วยความไม่รู้อีกต่อไป และนี่คือวันที่ฉัน จะร้องขอต่อเธอทั้งหลายตามความสมัครใจ เพราะการไปครั้งนี้ เธอจะต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ เธอจะต้องไปมีประสบการณ์อันเลวร้ายมากมาย เพื่อเรียนรู้ทักษะที่จะนำไปใช้ในช่วงเวลาที่เธอจะต้องไปเจอกัน ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นจะมีความยากลำบากถึงที่สุด เพื่อให้เธอได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง หากเธอต้องเรียนรู้เรื่องความเจ็บปวด เธอจะต้องพบกับความเจ็บปวดที่แสนสาหัส เกินกว่าที่มนุษย์สามัญจะเคยได้รับ เธออาจจะต้องเผชิญกับการทำร้ายอย่างรุนแรง เธออาจจะต้องถูกตอกตรึงด้วยเหล็กแหลม เพื่อพิสูจน์ความรักที่มีอยู่ในตัวเธอ แต่ภายใต้ความรู้สึกที่เป็นห้วงลึกที่สุดของหัวใจ เธอจะรู้ดีว่า เธอจะต้องกลับมา เพื่อปลดปล่อยมนุษย์ทุกคนให้เป็นอิสระ เธอจะมาด้วยชีวิตใหม่ที่สง่างาม ในวันเวลาที่เหมาะสมที่สุด ถึงแม้ว่าเวลาที่พวกเธอจะได้มาเจอกันนั้น มันจะประจวบกับวันที่ท้องฟ้าสีมน วันเวลาที่เป็นส่วนผสมระหว่าง สีดำกับสีขาว เวลาที่วิญญาณของทุกสรรพชีวิต มีแต่ความสับสน มนุษย์จะถูกกรองด้วยตะแกรงร่อนแห่งจักรวาลอย่างหนัก การเขย่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อคัดแยกมนุษย์ที่มีจิตกว้างขวาง จิตที่คลายความยึดถือ จิตที่เบิกบาน จิตที่มีแต่ความรัก ความเมตตา หรือเป็นจิตอันประเสริฐ เพราะท้องฟ้าสีใหม่นี้ ต้องการมนุษย์ที่มีคุณสมบัติเหล่านี้เท่านั้น เวลานั้น โลกจะต้องการมหาบุรุษจำนวนมาก เพื่อไปเป็นผู้มอบแสงสว่างให้กับมนุษย์ เพื่อไปบอกเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ต้องมีจิตใจที่กว้างขวาง ทำไมต้องมีจิตที่ไม่ยึดถือสิ่งใด ทำไมต้องมีจิตที่เบิกบาน ทำไมต้องมีจิตที่เมตตาขั้นสูงสุด ซึ่งเวลานี้เองคือเวลาที่เหล่ามหาโพธิสัตว์ทั้งหลายจะต้องกลับมารวมตัวกัน พระพุทธเจ้าพูดและหยุดนิ่งไปอีกหลายวินาที ก่อนที่จะพูดต่อว่า ในที่นี้มีใครจะอาสาเดินทางข้ามเวลาไปในอนาคตกับอชิตาบ้าง โดยเธอจะต้องเกิดและตายอีกอย่างน้อยคนละ 20 ชาติ พระพุทธเจ้าตั้งคำถาม ก่อนที่ความเงียบจะปกคลุมพื้นที่นั้นอีกครั้ง เวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งสุญญากาศที่ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นใดๆ ทุกคนต่างนั่งนิ่ง ในท่าขัดสมาธิ หลับตาอยู่ในความสงบ สายลมเอื่อยๆ พัดมากระทบใบหน้าของอชิตะ ผมรู้สึกได้ถึงความคิดคำนึงของเขา ซึ่งขณะนี้คือความคิดคำนึงของผมด้วยเช่นกัน อชิตะรู้ดีว่าแค่ทุกคนรู้ว่าจะต้องกลับมาเกิดอีก แม้เพียงแค่ชาติเดียว พวกเขาก็รู้สึกถึงความเหนื่อยล้า เพราะในแต่ละชาตินั้นกินเวลาไม่ต่ำกว่า 60 ถึง 100 ปี และยังไม่รู้ว่าในช่วงที่จะไปเกิดนั้นต้องเจอกับอะไร จะต้องเผชิญกับเงื่อนไขที่ยากลำบาก ตามที่พระพุทธเจ้าบอกมากขนาดไหน ดังนั้นการจะไปเกิดอีกตั้ง20ชาตินั้น มันจึงเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุด อชิตารับรู้ถึงความรู้สึกของทุกคนที่กำลังวนเวียน กลับไปกลับมา ระหว่างความปรารถนาที่จะไปทำงานร่วมกับอชิตา หรือจะกลับสู่พระนิพพานดี หากเขาด่วนตัดสินใจอะไรออกไป นั่นหมายถึงดวงจิตของเขาจะต้องดำเนินไป ตามที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไป เสียงเด็กหญิงแรกรุ่นพูดขึ้น ท่ามกลางความเงียบ เธอค่อยๆลุกขึ้นยืน พร้อมกับถือถ้วยดินเผาที่จุดไขขี้ผึ้งไว้ในมือ ผมเห็นเธอแต่ไกล เพราะเธอยืนอยู่ตรงข้ามกับอชิตา แต่อยู่เกือบจะแถวสุดท้าย ถึงแม้เธอจะอยู่ไกล แต่ในจิตของผมกลับได้ยินและเห็นภาพเธอได้อย่างชัดเจน เธอคือเบญจศีลา เด็กหญิงที่มีอดีตชาติ เป็นท่านภาวรี เธอเป็นเด็กผิวขาว รูปร่างเล็ก ผมยาวแต่เกล้าเป็นมวยอยู่ด้านบน ขณะนี้เธออายุได้ 15 ปีแล้ว เธอมาบวชเป็นสามเณรีกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่อายุได้7 ขวบ ซึ่งตอนนี้ผมรู้ดีว่าเธอคือใคร ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไปด้วยคน พระนางมาริกา มเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล พูดพร้อมกับลุกขึ้นยืนเช่นกัน ข้าจะขอไปเช่นกัน นางวิสาขา ผู้ริเริ่มสร้างวัดบุพารามพูด และลุกขึ้นยืนตาม ถ้าอย่างนั้นข้าขอไปด้วย ข้าไปด้วย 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 นางโกริยะ นางประชาบดี นางภัทริกา นางนันทา นางปตาจารา นางอุตรา และผู้หญิงที่เป็นทั้งภิกษุณี และอุบาสิกาทั้งหมดเกือบพันคนพูด และยืนขึ้นพร้อมกัน เนื่องจากรูปแบบการนั่งประชุมครั้งนี้ มีการแยกชายหญิง ไม่ให้พระภิกษุนั่งปนกับสตรีไว้ตั้งแต่แรก ดังนั้นภาพในสายตาของผมขณะนี้ จึงเห็นฝั่งของผู้หญิงทั้งหมด พร้อมใจการลุกขึ้นยืน เพื่อจะอาสาไปเกิดในโลกอนาคตอย่างชัดเจน ส่วนฝั่งของผู้ชายที่เป็นพระภิกษุ ผู้ที่เป็นอัครสาวก ผู้ติดตามพระพุทธเจ้า และอุบาสกรวมแล้วเกือบ300คนยังคงนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิตามเดิม และแล้วก็ปรากฏเสียงผู้ชายคนแรกที่จะอาสาไปเกิดร่วมสมัยกับอชิตาในอนาคต ซึ่งเสียงนั้นสร้างความประหลาดใจ ให้ทุกคนในที่ประชุมอย่างมาก ฉันจะไปกับเธออชิตะ พระพุทธเจ้าพูด พร้อมกับลุกขึ้นยืน สิ้นเสียงพระพุทธเจ้าก็เกิดเสียงดังอื้ออึง ด้วยความรู้สึกพิศวง ต่อสิ่งที่ปรากฏ ทุกคนต่างแสดงความคิดเห็นกัน จนไม่สามารถจับใจความได้ หลังจากนั้นก็ปรากฏเสียงผู้ชายอีกคน ดังชัดเจนจากในความคิดของทุกคน ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้น พระโมคคัลลาที่มีสถานะเป็นวิญญาณ เพียงคนเดียวในที่ประชุมนี้ สื่อสารออกมาด้วยจิต แต่ทุกคนที่นั่นสามารถรับรู้ได้ ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้น พระกัสสปะพูด และค่อยๆลุกขึ้นยืน หลังจากที่ได้ยินเสียงพระโมคคัลลาดังขึ้นในหัว ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้นด้วยเช่นกัน ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้นด้วยเช่นกัน พระสารีบุตร พระนันทะ พระกัจจายนะ พระติสสะ พระราหุล และพระอัครสาวกทุกคน รวมถึงอุบาสกที่เป็นทั้งคนธรรมดา และมหากษัตริย์ที่เป็นชาย ต่างลุกขึ้นยืน พร้อมๆกับพูดเป็นเสียงเดียวกันออกมา ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไปเกิดในกาลียุค เพื่อช่วยค้ำชูพระศาสนาของพระผู้เป็นพระภาคของพระเจ้า ให้มั่นคงสถาพร เพื่อจะได้เริ่มต้นอารยธรรม แห่งความเมตตา สืบต่อไปในอนาคตการ บัดนี้ข้ารู้แล้วว่า สหายที่รอข้าอยู่ในอนาคตนั้นคือใคร ข้ารู้สึกอุ่นใจเหลือเกินที่ได้รู้ว่า เขาเหล่านั้นคือทุกท่าน อชิตะพูด หลังจากยืนขึ้นเป็นคนสุดท้าย สิ้นเสียงของอชิตะ ความเงียบก็ปรากฏอีกครั้ง ตอนนี้ผมเห็นภาพเหมือนมองจากระยะไกล มันเป็นภาพของคนจำนวน 1,249 คน ที่ยืนล้อมเป็นวงกลม โดยเว้นช่องว่างไว้ตรงกลาง ประกอบกับแสงจากถ้วยเทียนไขที่อยู่ในมือของทุกคน ทำให้ดูเหมือนเป็นดวงดาวเล็กๆ แผ่เป็นวง ภายใต้พระจันทร์คืนวันเพ็ญที่ลอยอยู่ตรงกลางศีรษะพอดี ช่างเป็นภาพที่งดงาม เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่าง ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกคุ้นตา แต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน